Okay, let's go.
ครับสวัสดีครับทุกคนพวกเรา PERSES สวัสดีครับ
PERSES สวัสดีครับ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 
ครับผมยังไงครับวันนี้
ครับผมก็
อ่า
The One Day สองพันยี่สิบห้า นะผมก็ดีใจมากที่ได้มาอีกครั้งคือเราเคยมาร่วมงานกับ The One ตั้งแต่อุดรแล้วรอบหนึ่ง
ใช่อุดรธานี
ใช่
ครับผมแล้ววันนี้ก็เราได้มากันที่นี่ครับ
ครับผม ใช่ครับ
ครับ
ครับ
happy มากครับ เฮ้ยวันนี้ไม่ได้มาโชว์
วันนี้มาร่วมงานครับ
แต่วันนี้มี
ใช่ครับ
ใช่ครับ
ครับ ใช่ครับ
ใช่ครับพี่มินนี่พี่มินนี่ใจเรา
ใช่พี่มินนี่พี่มินนี่ไอดอลครับผมก็ตื่นเต้นเพราะว่าเราติดตามผลงานพี่เขาอยู่แล้วด้วยแล้วก็ อยากอยากเจอพี่เขาเหมือนกันครับผมเพราะว่าเราเองก็ฟังเพลงพี่เขามาเยอะมากเลยครับใช่ครับ
สุดๆครับ
สุด
อยู่แล้วครับ
ผมชอบสุดๆเลย
ๆช็อป ทุกอย่าง
อะไรนะครับ ใช่ครับผมใช่ครับผมขอเบอร์ The วันนะคะอะไรอย่างงี้เป็น feel นี้พนักงานจะบอกว่าเราช้อปปิ้งอะไรอย่างเงี้ย
แล้วเราให้เบอร์ใครไป
อะไรนะ ให้เบอร์แม่แต่ว่าเดี๋ยวนี้เขาทำในแอปโทรศัพท์ได้แล้วใช
<laughs> เอาเลยทำได้ทุกคนทำได้ทุกคน
่
ใช่ครับผมทุกคนเลยครับ ปกติซื้อบ้านกับที่ดินเลยครับ
อ๋อ
รวยเกิน
เดี๋ยววันเนาะ
<laughs> ลาเลยลาเลย อย่างอย่างก็แบบว่าช้อปปิ้งทั่วไปนะครับเสื้อผ้าแล้วก็อุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์อะไรเงี้ยครับ
อืมครับ
อะไรนะครับ ไม่ใหญ่ไม่ใหญ่เราเราช็อปของแบบเท่าที่ช็อปเท่าที่จำเป็นครับ
เออ
ใช่ใช่ใช่
เจ็ตส่วนตัวครับตอนนี้แล้วก็มีพวกเฮลิคอปเตอร์อะไรครับเพราะว่าเราต้องเดินทางไปต่างจังหวัดกับต่างประเทศบ่อยมากก็เลยซื้อเก็บไว้สักสองสามลำอะไรอย่างเงี้ย
ใช่ใช่ เฮลิคอปเตอร์ ใช่ใช่ใช่
แต่
ครับ
คือจริงๆ เรา
carbon footprint นะ
ใช่อะไรนะครับ
มัน carbon footprint นะ
คืออะไรอะครับ
<laughs> จริงเรารวมเงินกันอยู่แล้วก็เดี๋ยวจะไปซื้อแบบว่าซื้อเจ็ตสกี
ครับผม
ไม่ใช่ผมคนหนึ่งอะ
<laughs>
ใช่ครับซื้อ
อาจจะเป็นคนกลาง
คำถามต่อไปคืออะไรนะครับ
ล้อเล่นล้อเล่นล้อเล่นครับล้อเล่นครับพี่
อ่า
ครับผม ครับก็ตอนนี้ก็เพลงเม้นหยอกหยอกครับผมที่ทุกคนได้เห็นกันก็จริงๆ เห็น feedback แฟนคลับทุกคนแล้วแหละขอบคุณมากๆแบบว่าเพลงแบบว่าทำงานของมันได้ดีมากๆเลยแล้วก็อยากจะบอกว่าเดี๋ยวเราจะมีเพลงปล่อยมาอีกครับผมแบบว่าก่อนที่เราจะเข้าคอนเสิร์ตใหญ่ของเราอะไรอย่างนี้ใช่
ใช่
ใช่ครับผม
ใช่ครับ มีหลาย stage ให้ขึ้น มีแบบว่าอีกอีกหลายเพลงให้ได้ฟังกัน แล้วก็มีอีกหลายอย่างให้แบบได้แบบซื้อไว้ใช้ในคอนเสิร์ตกันอะไรอย่างนี้ด้วย
ใช่ ครับผม
ก็จริงๆ เดี๋ยวตอนนี้ merchandise ของพวกเราก็กำลังแบบคิดว่าใกล้ใกล้ขึ้นเรื่อยๆแล้วครับผมเป็นสิ่งที่แบบทุกคนแบบว่าร้องขอกันมาตลอดว่าเอ้ยเมื่อไหร่จะมีมีสักทีอะไรอย่างเงี้ยมาแล้วใช่ครับ ใช่แล้วรออีกนิดนึง เอ่อ
อืม
คิดว่าน่าจะอยู่ในช่วงเดียวกันกับที่เราจะประกาศขายบัตรคอนเสิร์ต
ใช
ใช่แบบไม่ห่างกันมากครับ
่ ใช่ครับผม
ใช่
เรียบร้อยแล้วครับผม
เรียบร้อยแล้วครับ
ใช่เรียบร้อยแล้ว
ตอนนี้อยู่ในกระบวนการผลิต ยังเลยครับ
ยังเลยครับ
อุ้ยแต่ขอแต่ขอ spoil ไว้หนึ่งว่าสิ่งเนี้ยคือแบบว่าเป็นสิ่งที่
เฮ้ยได้เหรอ
เราได้ไอเดียมาจาก PERSES ของพวกเราด้วย เพราะเราเคยเหมือนแบบบอกไปว่า เอ้ยเราอยากได้ไอเดียมาเพื่อทำสิ่งนี้นะแล้วเขาก็เหมือนมีส่งมีวาดแบบมีอะไรอย่างเงี้ยขึ้นมาแบบหลายอันเลยแล้วเรากับทางค่ายก็ช่วยกันเลือกว่าแบบเอ๊ะแบบไหนที่จะแบบเหมาะที่สุดแล้วก็แบบถ้าทุกคนได้มีเนี่ยมันจะแบบเข้ากับทุกคนแล้วก็สามารถเป็นแบบเหมือนแบบสิ่งที่บ่งบอกความเป็น
อ่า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 ใช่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 
PERSES ของทุกคนได้อะไรอย่างเงี้ยครับ
ครับ
ใช่ใช่ใช่
ได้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 
เออนั่นแน่นั่นแน่
นอกจากถามรูปร่างหน้าตาแล้วถามลักษณะด้วยนะครับผมเอาไปวาดรูปได้เลย
เนี่ย ลักษณะก็หล่อเหลาครับผม
อ่า
ดูดี
ครับ
เปล่งประกาย
ประมาณนี้ ครับผม
ครับผม
เป็น figure กิจนั่นเอง
อะไรนะครับพี่พี่พูดอะไรนะฮะ พูดอะไรนะครับอีกรอบหนึ่งได้ไหมครับ อ๋อนึกว่าบอกว่าหน้าผมกลมโอเคครับครับผม
อ๋อ เออ แล้ว
ครับ อ่าเป็นทรงที่ดีแน่นอนเลยครับผมแน่นอนว่าทุกคนต้องใช้ได้เหมาะมือเลยครับ
อันนี้อันนี้พูดถึงอะไรกันครับเนี่ย
ครับผม เป็นแบบอ่าก็ของใช้ merchandise ไง
พี่ตอนตอนถามกิตตินพี่เหมือนกลัวแล้วมันหลบหลังเรื่อยๆเลยนะ
อ๋อ
ครับผมเฮ้ยผมไม่ผมไม่ทำอะไรพี่หรอกครับถามมาได้เลยครับใช่พร้อมตอบทุกอย่าง อะไรนะครับ เรียบร้อยอ่ะเรียบแน่นอนครับผมโอ้ยเราเนาะ
เออ
มาอยู่หน้าหน้านี้เล่นมานี้พี่มามามา
ครับผม
อืม
อ่ะคนที่ยังไม่ได้พูดคนที่ยังไม่ได้พูด
อ่ะพี่เนปะ
ครับผมก็ตื่นเต้นตื่นเต้นไม่แพ้กับแฟนคลับเลยครับผมแฟนคลับตื่นเต้นยังไงเราตื่นเต้นกว่าร้อยล้านเท่าเลย
จริง
แล้วก็ชอบคอนเทนต์ที่แฟนคลับทำให้ด้วยคอนเทนต์แบบยี่สิบสองพฤศจิกามี
ครับผม
เขาเรียกว่าคอนเทนต์สอดไส้
มีคอนเสิร์ต PERSES อะไรเงี้ยสอดไส้
อันนี้สอดไส้
แล้วตอนนี้ทั้งวงการเอาไปใช้สอดทุกอย่างไปหมดแล้วเรียบร้อยเลยนะครับผม
เรียกได้ว่า trust issue กันทั้งวงการ
ใช่
จริง
ใช่
enjoy มากครับ
ระแวงไปหมดแล้วแถวนี้
ระแวงไปหมดแล้ว
ระแวงกลัวไปเปิดเจออะไรบ้าง
จริง
ใช่ครับ
ใช่ครับผม
ใช่
สุดๆครับผม
ใช่เพราะว่าแบบกลัวว่าจะขายหมดไหมอะไรครับใช่ครับ
จริงๆกังวลกังวล
ไม่ก็แบบว่าเฮ้ยเราไม่รู้ไงครอบครัวเราเป็นครอบครัวอบอุ่นเลยครับก็ไม่รู้ว่าตอนนี้เป็นแบบเฮ้ยคนจะมาเยอะหรือเปล่าคนจะไม่ให้กำลังใจพวกเราเยอะหรือ่เปล่าอะไรก็เลยแบบลุ้นอยู่ครับ
ใช
ครับผม
อะไรนะครับรอบวันเดียวครับ
รอบเดียววันเดียวครับวันเดียวครับ
ใช่ แน่แน่นอนว่ายังไงต้องต้องต้องเตรียมไว้เตรียมเตรียมเผื่อไว้ครับ
มีเตรียมแพทสองไว้อะไร
ใช่ครับผม
สิบเอ็ดประมาณไม่
โอ้ยสิบเอ็ดรอบ
โอ้โห
<laughs> ไม่ ไม่นอนเนาะ
เอาให้ขาขาดเลยเหรอ
ครับ
ละครเวทีหรือเปล่า
ประมาณสองรอบอะไรครับประมาณนะ
สองรอบ
ครับผม
เรียบเรียบร้อยครับ
ครับผม
วาง playlist แล้วอะไรเงี้ย
ก็มีมีบอดี้การ์ดอะไรอย่างนี้ครับผมแคชเชอร์ไนท์ปาตาเพียนครับ
แค่เชื่อไหนมา
ใช่เพลงเราทุกเพลงแล้วก็เพลงใหม่อะไรเงี้ย
ผม
special show
<laughs> ครับผม
ใช่ครับ
ก็มีครับอะไร
ใช่ครับใช่ครับ
เยอะแยะ
ใช่เดี๋ยวเราจะมีพี่ป่องขึ้นไปบนเวที
ครับ
ขึ้นไป
พี่ป่องพี่
พี่ป่อง
ผู้จัดการ
ป่อง ใช่ขึ้นไปบนเวทีด้วยใช่ครับผมเป็นโชว์วัดเวที
ขึ้นไปวัดเวทีให้เฉยไม่มีอะไร
เป็นโชว์วัดเวทีครับ
ไปวัดเมตรวัดอะไรเงี้ยครับแบบ blocking
ใช่ครับใช่ครับ
อันนี้คือเล่าให้ทางบ้านรู้หรือว่ายังไง
ให้พี่ทราบกันเลยครับใช่ครับ
<laughs>
ใช่
ครับผมก็ยังยังวางแผนกันอยู่เลยครับ
ฮะ
อุ้ยอ่ะจริงก็ต้องมีอยู่แล้วแหละก็ก็คิดคิดยังตอนนี้ยังฟุ้งฟุ้งกันอยู่เลยครับว่าอยากจะเพราะว่าแต่ละคนมีแบบว่ามี way ของตัวเองแบบหลากหลายมากๆครับ
ใช่กว่าจะแบบกว่าจะถึงวันคอนก็ ช่วงนี้ก็กำลังแบบคิดฟุ้งค่ายให้เวลาเราได้ฟุ้งเต็มที่แล้วค่อยมาแบบเดี๋ยวตีกรอบกันอีกทีหนึ่ง
ใช่ครับผม ไม่ทราบจริงๆ
ยังไม่มา
ยังไม่รู้ยังรอประกาศ
<laughs> เราประกาศเรา
รอรอ
ใช
ประกาศเราประกาศ
่
อย่างแต่ละวงเนี่ยเขาจะมีแผนความสามารถโชว์ solo stage
ครับผมครับ
ของพวกเรามันจะมาขิงกันใน way ไหนคะ
อุ้ยอ่ะ
เป็นแนว costume หรือตลกหรืออะไรยังไง
อืม <laughs> ผมว่าด้วยความที่ character เราแบบว่าหลากหลายมากๆอย่างเนเนี่ยเขาจะแบบว่าเขาจะเป็นคนที่สุขุม
ครับผม
อาจจะเป็นเป็นยังไงดี
อาจจะเป็น stage นั่งเงียบ
อ่า
อ่าเป็น silent stage
ๆ silent stage
เป็น introvert show อะไรอย่าง
อ่
ใช่
งี้
านี่ก็จะเป็น extrovert show
โชว์ตะโกนครับโชว์ตะคอกครับผมใช่
ใช่จะเป็นร้องเพลงที่ตะคอกสองนาทีติด
ใช่ครับเป็นตะคอกมีแต่คำหยาบเลย
อันนี้จะเป็นสอนกายภาพกลางเวที
เออ
ใช่เพราะเราแบบเราผ่านผ่านแบบว่าอาการบาดเจ็บมาเยอะเราก็จะแบบมีมี skill อันนี้อันนี้
เออ
ครับ
เป็นไง
ของผมก็เป็นสาย cheer up มาตลอดก็เดี๋ยวจะเป็น stage ที่ลงไป perform กับคนดูข้างล่างอะไรเงี้ยเป็นเชียร์ข้างบนไม่มีอะไรเลย
อ่า
ไม่มีอะไร
ด้วย
อ๋อเชียร์ลมเชียร์ลม
เลยขึ้นลงไปเชียร์เฉยๆใช่
ไม่มีอะไรเลย
อันนี้เป็นไง
ของผมไม่ขึ้นครับให้โมจิขึ้นแทน
<laughs> ครับอันนี้เลยบอกว่าฟุ้งอยู่ครับ
อันนี้ <laughs> อาจจะไม่ได้
แต่ว่าไอเดียก็คือทางค่ายเขาก็คือให้จากทางเรานี่แหละ
<laughs> ใช่ครับใช่ครับใช่แล้วใช่แล้ว
อยากให้แฟนๆเตรียมตัวยังไงบ้างคะกับการมาเจอคอนเสิร์ตใหญ่ของ PERSES
โอ้ ครับผมเออก็ก่อนอื่นเลยก็เตรียมเตรียมเงินก่อนเลยกัน <laughs> เพราะว่าค่อนข้างสำคัญมากๆแล้วว่าแบบคอนเสิร์ตช่วงปลายปีเนี่ยแบบเต็มไปหมดเลยเยอะมากๆเลยก็แบบว่าเอาเท่าที่ไหวครับแล้วก็
เยอะมาก
จริงๆทำใจให้ว่างแล้วก็มาสนุกกับพวกเรา PERSES แค่นั้นเลยครับผมพวกเราจะ
ใช่
ส่ง energy ดีๆให้ทุกคนเองครับ
แล้วก็
คอนเสิร์ตก็ เออมีเวลาอีกนานอยู่เหมือนกันแล้วพวกเราก็คืองานเยอะด้วยต้องดูแลตัวเองยังไงกว่าจะไปถึงวันนั้นอะไรอย่างเงี้ย
งานอยู่เหมือนกัน
อ๋อดูแลตัวเองเหรอครับก็ ยังไงดีเรื่องการดูแลตัวเอง
โอ้โห
ก็คง รักษาสุขภาพครับกินวิตามินออกกำลังกายเพราะว่าเราเองก็งานหนักตอนแรกเขาบอกว่าเฮ้ยจะงดรับงานก่อนคอนเสิร์ตสักแป๊บ
ครับผมกินน้ำ
ไม่เห็นงดเลยนะ
จริง
ดูในตารางไม่งดเลยนะอะไรครับ
แล้วสุขภาพมันต้องดูแลยังไงครับก่อนที่มันเป็นคอนเสิร์ตใหญ่ของเราด้วยอะไรเงี้ยก็ห้ามป่วยห้าม
อืม
อืม
เจ็บห้ามตุย
ใช่คือแบบว่าเราเราก็ต้องห้ามตุยเลยเหรอฮะ
อ้าวตัวยังไงขึ้นล่ะครับ
<laughs> ก็ก็คงแบบว่าก็คง save กันที่สุดแหละแล้วก็แบบว่าอาจช่วงอาจจะลดลดการรับงานน้อยลงแล้วก็เตรียมตัวให้พร้อมสำหรับคอนเสิร์ตใช่ครับผม
ลดงานน้อยลงเท่ากับลดงานแน่นเหมือนเดิม
แต่
งานหน้ามัน
ก่อนที่จะเกิดคอนเสิร์ตอะเวที คอนเสิร์ตเราขึ้นเยอะมาก
<laughs> ใช่แล้ว
ใช่
ใช่แต่ว่ารับประกันได้เลยว่าคอนเสิร์ตกับตอนที่เราโชว์กันอันนี้ไม่เหมือนกันแน่นอนนะครับผม
ไม่เหมือนกัน กัก
เป็นโชว์ใหม่เป็นโชว์ใหม่
กัก
กักเลย
กักเลย
กัก
ไม่แต่ว่าวงเราคือขึ้นชื่อเรื่องการแบบ
อ่า
ครับผมครับ
ครับ
ใช่ครับ
มันมันแล้วมันจะกดดันไหมว่าเราเออจะไปมุกไหนดี
อุ้ย
ไม่กดดันเพราะว่าใหม่มาภาพนี้
หรอ
ใช่แบบว่าคือคือเราเรากลัวแฟนคลับเบื่ออย่างเงี้ยแล้วก็เรารู้สึกไม่กดดันอยู่แล้วเพราะเราสนุกกับการ
ใหม่
create แบบว่าให้แฟนคลับ joy
ใช่ นะครับเดี๋ยวต้องต้องไปเรียนอะไรเพิ่มเติมด้วย
ใช่ไหมปักกี้
อาทิเช่น
บอกไม่ได้สิพี่
อะไรนะ
เฮ้ยทำไมเล่า บอกไม่ได้ไม่แต่ว่า
อย่าหลุดนะอย่าหลุดนะ
เราต้องไปเรียน skill อื่นเพิ่มเพื่อคอนเสิร์ตได้ไงมันเป็นเรื่องปกติใช่ครับ
ใช่ ลำไทยเก๊กอะไรอย่างนี้
พี่กินอย่าเพิ่งหลุดอะไรเยอะเพราะว่า
ก็ไม่ต้องพูดไม่ต้องพูดแล้ว
เออ
คอนเสิร์ตเดือนสิบเอ็ดเดี๋ยวมันไม่มีอะไรให้พูดแล้ว
เดือนสิบเอ็ด
เออเออ
ไม่หลุดเลยเหรอ
อืมไม่หลุดครับ
ไม่มีเลยผม
ไม่หลุด spoil เนี่ยเผื่อแฟนๆได้เป็นน้ำจิ้มไง
ไม่ได้ครับ เซ็นไว้ถ้าเกิดเราหลุดก็จ่ายเงินครับ
ได้เลย
ใช่
ไม่เป็นไรเราเล่นคอนเสิร์ตมาตั้งเยอะก็วงเก็บมาจ่าย
เอามันมีค่าห้องค่าอะไรผ่อนอยู่
อ่า ผมถามแค่ในพี่พี่พร้อมจะเซ็นสัญญาไปพร้อมกับผมไหมฮะ
ครับ
เออแต่ก็คือเชื่อว่าเซอร์ไพรส์แน่นอนไปปุ๊บเปิด
แน่นอนครับ
เซอร์ไพรส์
เวทีมาไงก็ว้าว
แน่นอนครับ
ว้าว
ครับผม
เออ
ไม่มีใครเลย <laughs>
พยายามจะ
ไม่มี PERSES
ไม่มีใครขึ้นครับผม
ครับผม
ประกาศกดบัตรแล้วก็บัตรหมดภายในแบบว่าสองนาที
โอ
โอ้ย
้ โห
สาธุสาธุสาธุ
โอ้โหพี่
ก็ จริง
จ่ายเงินไปแล้วนะ
จริงๆน่าจะน่าจะต้องไปคุยกับทางพี่ๆที่จัดว่าแบบเอออยากเปิดอีกสักรอบให้แบบทุกคนได้มาดูกัน
ได้ ใช่ใช่ใช่ คือจริงๆเขามีมีแบบว่าก็คือถ้าได้จริงๆก็คงจะต้องเปิดแหละครับผมใช่ครับ
ครับผม
เพื่อให้แฟนๆได้มาดูกันได้เต็มที่
ตอนเป็นอิมแพคใช่ไหมตอนนี้ฟังไว้
ที่ธันเดอร์โดมครับธันเดอร์โดมครับใช่ครับใช่
ฮันเดอร์โดม ฮันเดอร์โดม
เนื้อรวมอย่างน้อยต่ำๆต้องสิบรอบนะ
โอ้ย
ตำๆเลยนะฮะสิบรอบเลยนะครับ
จริงเหร่อครับ
ใช่
โอ้สิบรอบ
อ่ะ
ลองดู
อ่ะ
ไม่รอให้คนดูกดบัตรมาซื้อดูก่อน
ครับ ใช่ให้คนดูไปกดซื้อดูก่อนถึงสิบรอบว่ากันครับเออ
ใช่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 
ก็สู้เนาะ
ก็สู้อยู่แล้วถ้าถึงก็สู้
นอกจากร้องเพลงเราจะมีโชว์ skill แบบการแสดงไหมเพราะว่าของเราก็ชอบการละครกันเก่ง
อืม
ผมว่าการละครเพิ่งไปรอบเดียวเองนะทำไมมันดูแบบมันดูเหมือนเป็นวงเราเป็นวงแสดงเลยเนาะ
มันติดตาม
เราเราติดเราเราทำหนักเกินเนี่ย
เออ เราเพิ่งทำไปรอบแรกเองดิเออก็
เราลงทุนเกิน
ก็ หวังว่าจะมีนะครับอืมให้คนดูหวังกันเองนะครับผม
ครับผมผมก็ สีสันสีสันครับผมก็ต้องไปลุ้นในคอนเสิร์ต
เออ ครับ
ครับผม
ขอบคุณค่
ครับขอบคุณ
ครับขอบคุณค
ะ
ครับ
รับขอบคุณครับขอบคุณครับ